สวัสดีครับผมนะครับบิงแมน T.G auto นะครับวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะฮะ Honda Forza 300 ติดตั้งโปรเจ็คเตอร์ TF วงแหวนระบบ LED นะครับ พร้อมมี Evil Eye แล้วก็ LED bar นะ โอเคครับ สวิตช์ปิดเปิดเราแยกไว้ให้ลูกค้าแล้วนะ ท่านสามารถเลือกปิดเปิดได้เรามาดูวงแหวนกันนิดนึงครับเป็นไง standard เปิดแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ 2 ชั้นฮะ เพิ่มเติมนะครับ ปิดวงแหวนเลย เปิด LED bar ฮะ อย่างที่เรียนนะครับ LED bar ทำงานตามไฟเลี้ยวนะ ตัวนี้ลองเปิดไฟเลี้ยวดูครับ ประมาณนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ ชัดเจนนะครับ สวิตช์ปิดเปิดเราแยกไว้ให้ลูกค้านะครับ ท่านสามารถปิดเปิดอย่างที่ตอนแรกได้ขั้นต้นได้เรียนไว้นะครับ เปิดวงแหวนแล้วครับ เปิด Evil ครับ คันนี้มี Evil ด้วย เป็นวงแหวน 3 ชั้นนะ สวยงามครับ หน้าตาประมาณนี้เลย TF ระบบวงแหวน LED นะครับ Evil Eye นะ ลูกแก้วสีแดงนะครับ ปิดวงแหวนครับ เห็นไหมฮะ ชัดเจนนะ โอเค ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับติดตั้ง projector bigbike และรถยนต์เรายินดีให้บริการนะครับ การันตีนะครับ คันนี้แสงสว่างแน่นอน 100% นะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะ ให้ทางท่านลูกค้ารีวิวแสงให้เนาะ นะครับ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G Auto ไว้นะครับ แล้วก็ทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมนะฮะ สวัสดีครับ